เสื้อหล่นก็ไม่เก็บเนี่ยน้องแม็กเสื้อนักเรียนสีขาว ใครเปิดน้ำเนี่ย ฮะ ใครเปิดน้ำ
พ่อเอง
อ๋อไปได้ครับเตรียมตัวไปยัง นี่ โต๊ะใหม่เราตอกเองนะ เราจะไปขาย ชาบูหม่าล่าไม้เสียบกันนะ ฝากไปอุดหนุนด้วยนะทุกคนติ้ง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  ไป ดูรถเลยนะครับซ้ายขวา ไปได้ไหมไปได้ไหมล่ะล้อมันฟรี ล้อหลังมันฟรีอยู่ ไปได้ไหมล่ะ
ก็จำไม่ทันหรอก
จ้าตามไม่ทันหรอกไปเลยไปเลย ตัดภาพไปที่สวนนะทุกคน ขี่ไปไม่ได้นะล้อฟรีเข็นซะเลย <laughs> เข็นซะเลยล้อมันฟรี นี่เนี่ยล้อไม่ไป มันคืออะไร ไดโนเสาร์เปล่า
ใช่มันคือยังไง
ปืน มันคืออะไรเล่นอะไร มันคืออะไรมันคืออะไร
แมงมุม
แมงมุมอ๋อมันคือแมงมุมเหรอ เอากลับบ้านอีก
ไว้ในนี้นะ
อ๋อเป็นปืนเออใช่ใช่
พ่อ พ่อจ๋านี้จำเป็นหา นี่เป็นหาติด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 
อ๋อเป็นเครื่องมือสแกนหาของเฮ้ย โอ้โหสุดยอดทำไมคิดได้ไงวะเนี่ยอ๋อเมื่อกี้บอกเป็นหาเป็นหารู้แล้วอะไร สแกนหาของในดิน
จำหาช่องดีอัว
น้องแม็กน้องแม็ก กดไลค์กดแชร์ยัง
กดไลค์กดแชร์กดขายกดติดตามช่องเรียวสมบัติ อุ้ย
<laughs> ช่องอะไรนะ
ฮะ ฮะ
หนาวน้องแม็กหนาวหนาวไหมกลับบ้านกันดีกว่าวันนี้หนาววันที่2แล้วนะทุกคน
เอาของเล่น
หนาวจริง วันที่2แล้ว
พ่อเอาของเล่นกลับบ้าน
ที่ โพธารามเอาของเล่นกันมาได้ไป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  เอาน้ำเลยแล้วจักรยานเลยไม่เอากลับเหรอ นั่น จัดไปทุกคน กลับแล้วเหรอ มาเล่นแป๊บเดียวเอง เอาจักรยานมาก็ไม่เอากลับเองด้วย ดูรถด้วยเด้อ เฮ้ย เอาเฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ โอ้ย มันเข้ามาบ้านแล้ว นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ยัง เร็ว ไม่พูดอีกเวลาตั้งกล้องนี่ไม่พูด แค่นี้ทุกคนพบกันใหม่ chapter หน้ากับภารกิจไปเล่นสวนวันหยุดเสาร์อาทิตย์วันนี้วันเสาร์นะ มาเล่นนานไหมแป๊บเดียวมาบ๊ายบาย มาโปรดที่บ้านต่อนะ ดู เฮ้ย เอาแสงธรรมชาติ ลกไปหมด ลกไปหมดฝีมือนางแม็กเนี่ยใครทำรกเนี่ยใครทำบ้านรกเนี่ย ว้ายว้ายน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลย